อ่ะคราวนี้มาดูต่อนะครับ 2,949 นะครับ ผมก็แตกออกมาเลยเป็น 2,009 เนี่ยเป็นเลขพิเศษก็บวก 940 ก็เลขพิเศษก็ 40 แล้วก็ 9 2,000 ก็ mm นะครับ เพราะ m ตัวละพัน2ตัวเรียงกันก็มาบวกกันเป็น mm นะครับ 900 ก็เป็นพิเศษก็ cm ตรงนี้นะครับ 40 ก็ตัวพิเศษนะครับ ก็เป็น XL นะครับ และ 9 ก็เป็นตัวพิเศษก็คือ IX ก็เขียนได้เนี้ย mm cm XL และ IX นะครับ 2,786 นะครับ 2,786 ก็แยกเป็น 2,700 เกิน 500 ก็แยกเป็น 500 บวก 280 ก็เป็น 50 บวก 36 ก็เป็น 5 บวก 1 นะครับ 2,000 ก็ mm นะครับ m ตัวละพัน500 ก็อะไรครับ 500 ก็ d ถูกไหมครับ 200 ก็102 ตัวก็ cc นะครับ แล้วก็ 50 ก็คือ L 30 x ตัวละ 10 ก็ 3 ก็ xxx 5 ก็ v นะครับ แล้วก็ i นะครับ อีก 1 นะครับ